ผมย้อนแบบนี้ก่อนนะครับ Godzilla vs Kong เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีกระแสอะไรนะครับ เรียกว่าตั้งแต่เปิดโปรเจกต์มามีภาพหลุดนักแสดงอยู่ในกองอะไรมันไม่ได้เรียกความฮือฮาอะไรได้ครับ คนก็อยากดูไหมอยากดูแหละ แต่ว่ามันยังไม่ตื่นเต้น แต่ทันทีที่ตัวอย่างแรกถูกปล่อยออกมาเมื่อประมาณไม่ถึงเดือน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เรายังไม่หยุดพูดถึงก็อดซิลล่ากับคิงคองกันเลยครับ เพราะว่าตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยแหมมันช่างมันพะยะค่ะเหลือเกิน น่าตื่นเต้นฮะแล้วก็เต็มไปด้วยประเด็นที่ได้พูดคุยกันนะครับ โอ้โหคองทำไมเก่งขนาดนี้แล้วก็อดซิลล่าจะสู้ได้เหรอพอตัดมาตัวอย่างญี่ปุ่นเอาตายหากก็อดซิลล่าตบคิงคองคว่ำลงไปอีก มันก็น่าสนใจน่าดูนะครับ แล้วก็หลายคนก็ต้องตั้งตารอมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ Godzilla vs Kong เนี่ยมันกลายเป็นหนังฟอร์มใหญ่ อาจจะเป็นเรื่องแรกของปีนี้แล้วมั้ง เพราะว่าโควิดมันเริ่มกลับมาปลายปี แล้วก็มกรากุมภาก็ดูหงอยๆหน่อยนะครับ คิดว่าจะเป็นเดือนหน้านะฮะก็จะเข้าฉาย ซึ่งถ้าได้เข้าฉายเนี่ย ทุกคนจะต้องอยากดูมากครับ เราก็เลยรู้สึกว่า Godzilla vs Kong กลายเป็นโปรเจกต์สำคัญของโรงภาพยนตร์ ในปีนี้เพราะน่าจะเป็นการแบบปฐมฤกษ์โรงให้เรียกเอาว่าทำการดูหนังกลับมานะครับ ทุกคนก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับ กับตัวอย่างของ Godzilla vs Kong ที่ปล่อยออกมา 1 ตัวแล้วก็มีเศษๆตามมาอีกสัก 2-3 ตัวได้นะครับ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เกิดความตื่นเต้นขึ้นมากๆก็คือ หลังจากตัวอย่าง Godzilla vs Kong โผล่ออกมาได้ไม่นานครับ ไม่นานที่ว่านี่ก็คือวัน 2 วันเท่านั้นแหละครับ Guillermo del Toro ก็ออกมาทวีตข้อความครับ บอกว่า I personally love seeing the Neo Sea Battle Building Demolition แล้วก็ไปลงท้ายด้วยการบอกว่า The Pacific Rim Universe coexist is in the legendary Kaijuverse and perhaps one day they can rumble สักวันหนึ่งทั้ง Pacific Rim กับ Godzilla หวังว่าเราจะได้ฟัดกันนะ ก็กลายเป็นที่ตื่นเต้นฮะ เพราะว่ากิเลโมเดลโตโรคือผู้กำกับ Pacific Rim ก็กลายเป็นคำถามตามมาครับว่า เฮ้ย หรือ Pacific Rim กับ Godzilla ซึ่งอยู่ในค่ายเดียวกัน ที่อยู่กับ Legendary เหมือนกันเนี่ยจอยกันได้ไหม เพราะมันก็ดูจักรวาลมันก็ดูใกล้เคียงนะ นอกจากกิเลโมเดลโตโรยังมีผู้กำกับอีกคนหนึ่งครับสตีฟเดอะไนท์กันนะครับ ผู้กำกับ Pacific Rim Uprising ก็ออกมา เฮ้ย อันนี้ออกมาดูเหมือนกับว่า เฮ้ย จะเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่า นี่กลายเป็นฮือฮานะครับ แล้วสื่อต่างประเทศก็ลงกันแทบทุกสำนักกันนะครับ เพราะแกมาตอบ Twitter เขียนว่า คือมีคนมาถามว่าสตีฟPacific Rim กับ Godzilla เนี่ยจะมี crossover กันไหม ตัวสตีเฟนเดอะไนท์เองแกมาตอบว่าอันนี้เป็นแผนระยะยาวครับ Pacific Rim ภาคที่ 3 เนี่ย ตอนจบเนี่ย เราน่าจะจับ 2 จักรวาลนี้มา สมรสและภาระกันครับ แต่งงานกัน คนก็อุตายหาแล้วผู้กำกับเป็นคนยืนยันว่าหลัง Pacific Rim 3 จะมีการรวมจักรวาลสื่อฝรั่งลงข่าวนะครับ ลงข่าวหน้าหนึ่งเลยล่ะครับดาวข่าวกันโอ้คึกโครมมากอย่างที่เราได้รู้กัน แล้วก็กลายเป็นความหวังว่า โอ้เดี๋ยวแสดงว่าจบ Pacific Rim 3 เนี่ย เราจะได้เห็น Godzilla กับ Pacific Rim จักรวาลไคจู Pacific Rim กับจักรวาล Godzilla Monsterverse เนี่ยได้ปะทะกันเต็มๆ หลังจากนั้นไม่นานครับพอมันกลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวโต แล้วคนแชร์เยอะๆเนี่ยตัวแกเองก็เลยรีบมาแก้ครับ ตัวแกเองก็เลยเอ้ยไม่ได้เว้ยมันจะปล่อยให้เข้าใจผิดกันไปทั้งโลกแบบนี้ไม่ได้ แกเลยเข้ามาบอกว่าเอาให้ชัดๆนะครับ ผมจะบอกให้ชัดๆนะครับว่าแผนของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับไอ้ที่พูดไปเนี่ยมันก็เป็นแค่ไอเดียเท่านั้นครับเพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดครับว่าไอ้ที่ทวิตไปตอนต้นเนี่ยไม่ใช่เป็นการยืนยันจากการประชุมกันในที่ประชุม มันคือผมเขียนเอาเองครับ ผมคิดไปเองครับว่าถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงก็น่าจะเป็นจากภาคที่แล้วภาคที่3มั้งถ้าจบอะแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นออกมาจากที่ประชุมอะไรความเป็นไปได้ของการรวมจักรวาลก็เลยฟีบลงไปอีกรอบหนึ่งครับแต่อย่างไรก็ตามความน่าสนใจของการรวมกันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าถ้ามันรวมกันแล้วมันสร้างมูลค่ามันทำให้คนกระแสมันแรงมากนะครับคือการที่สตีเฟนเดอร์ไนท์ออกมาปล่อยข่าวเนี่ยมันน่าจะทำให้ Legendary เห็นโอกาสเขาเรียกว่าเห็นโอกาสทางการตลาดว่าเฮ้ยถ้ามันรวมกันได้จริงๆเนี่ยเราจะขายได้ดีมากเลยนะแล้วมันจะกลายเป็นแบบมันจะขึ้นไปอยู่ในศักดิ์ศรีแบบพวกหนังมาเวลนั้นอาจจะได้เลยนะแล้วสิทธิ์ที่โตขายมาก็จะหมดแล้วด้วยนะทำไมก็รีบทำนะซึ่งถ้าเราเอา Pacific Rim มาบวกกับจักรวาลพวก Godzilla แล้วเราบิวให้ Pacific Rim มันใหญ่ไปกว่านั้นได้ Pacific Rim ซึ่งเป็นสิ่งที่ Legendary สร้างขึ้นมาเองกับมือเนี่ยเป็นสินทรัพย์ส่วนตัวไม่ได้ไปซื้อลิขสิทธิ์ใครมาเนี่ยมันก็น่าจะมีมูลค่าทางการตลาดมากขึ้นนะฉะนั้นกระแสจากข่าวที่เกิดขึ้นมันก็น่าจะไปกระตุกสตูดิโอแล้วครับว่าเฮ้ยทำเถอะถ้าทำก็น่าจะดีนะแต่ผมลองมาเทียบดูครับว่าความเป็นไปได้กับความเป็นเหตุเป็นผล มันจะสอดคล้องกันไหมอ่ะถ้าสองจักรวาลนี้รวมกัน คือถ้าพูดถึงเรื่องไซส์ก่อนเนี่ยมันสู้กันได้อยู่แล้วฮะมันอยู่แล้วกับการที่เราจะเห็นหุ่นแยงเกอร์หรือกระทั่งตัวไคจูที่อยู่ใน Pacific Rim เนี่ยมาฟัดกับพวกก็อดซิลล่าคิงคองอะไรพวกนี้เพราะดูจากขนาดมันไม่ต่างกันครับมันอยู่ในสเกลที่ไม่ผิดไม่เพี้ยนกันถ้าดู Godzilla เวอร์ชั่นที่เขาทำกันอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยไอที่จะเป็น Godzilla vs Kong เนี่ยมันไซส์นี้ครับมันเท่ากับเมกะไคจูเมกะไคจูคือตัวไหนเมกะไคจูคือไอไคจูที่รวมร่างกันใน Pacific Rim Uprising นะครับที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วมันรวมกันหลายๆตัวแล้วมันกลายเป็นตัวที่ใหญ่ม มากๆอ่ะใหญ่กว่าไคจูระดับ 5 ใหญ่แบบสูงท่วมหัวไอ้พวกหุ่นแยงเกอร์ครับ ซึ่งถ้าดูแต่ขนาดอย่างเดียวเนี่ยเขาบอกเป็นไปได้ เพราะว่าก็อดซิลล่าก็คือเมกะไคจูตัวหนึ่งไง เหมือนแบบไคจู category 5 ตัวหนึ่งอ่ะ ตัวใหญ่ยักษ์อ่ะ ไซส์ไม่ได้ต่างกันเลย ดูแล้วเขาสามารถฟัดเหวี่ยงกันได้ โดยที่ไม่ต้องเดี๋ยวยืดเดี๋ยวหดแบบ เอ๊ะอยู่ในก็อตซิลล่ามึงใหญ่มากเลยทำไมพอมารวมจักรวาลกับไป Pacific Rim ทำไมมึงหดลงวะ ไม่มีไม่จำเป็นต้องยืดหดแบบปักษาวายุแบบนั้นเลยฮะแต่ทุกอย่างอยู่ในสเกลที่ถูกต้องอยู่แล้ว ฉะนั้นความเป็นไปได้ในเรื่องขนาดของไคจูเนี่ยเป็นไปได้สูงมาก ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูเหตุและผลการโผล่มาของตัวไคจูใน Pacific Rim Pacific Rim เล่าเอาไว้ชัดเจนครับว่าไคจูโผล่มาจาก bridge ที่เชื่อมต่อโลกมนุษย์กับโลกอะไรสักอย่างที่มีตัวเหมือนมนุษย์ต่างดาว สร้างไอ้ตัวพวกไคจูเนี่ยแล้วก็ส่งขึ้นมาก่อกวนผิวโลก โดยรอยแยกที่เป็นทางออกของ bridge ที่ว่าเนี่ยมันอยู่ใต้พื้นมหาสมุทรถูกไหมฮะ ไอ้มนุษย์ต่างดาวที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพวก precursor precursor ก็คือไอ้พวกทำไคจูออกมานั่นแหละครับ แล้วก็ส่งผ่าน bridge มาที่ภาคหนึ่งมันลงไปแล้วระเบิดกันนั่นแหละ ดังนั้นไคจูทั้งหมดใน Pacific Rim ก็คือโผล่มาจาก bridge ที่อยู่ใต้พื้นมหาสมุทรซึ่งเป็นตรรกะเดียวกันกับข้อเท็จจริงที่เราได้รับรู้จาก Kong Skull Island ว่าสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งของ Kong Skull Island ที่เรียกว่า Skull Crawler อันนี้ไอหนวดมันตั้งชื่อเองนะฮะ มันก็โผล่มาจากใต้ดินเหมือนกันครับ มันก็เป็นตัวละครที่เขาพูดชัดเจนเลยว่ามันอยู่ที่ Skull Island นี่แหละ แล้วมันโผล่มาจากใต้ดินขึ้นมาคองก็เลยต้องคอยเฝ้าไว้ไง จุดนี้เนี่ยมันดูเชื่อมโยงกันครับว่าเฮ้ยจุดกำเนิดของสัตว์ประหลาดมีความคล้ายคลึงกันมากเลย ออกมาจากจุดไหนสักจุดที่อยู่ใต้แกนโลกก็อดซิลล่าเองก็ฝังตัวเองอยู่ใต้พื้นดินเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเป็นข้อนี้เฮ้ยมันก็ดูมีความเป็นไปได้นะ สัตว์ประหลาดโผล่มาจากแกนโลกพื้นผิวใต้โลก สอดคล้องสอดคล้อง แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดเนี่ยอันหนึ่งของการรวมจักรวาลระหว่าง Monsterverse กับ Pacific Rim คือเรื่องไทม์ไลน์ครับ อย่างที่เรารู้ครับว่าทั้ง Monsterverse แล้วก็ Pacific Rim เนี่ย นอกจากเรื่องราวอันเร้าใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็อลังการเนี่ย หนังทั้งสองเรื่องมีการปูเขาเรียกว่าปูประวัติศาสตร์เอาไว้เยอะมาก เหมือนที่เราเคยทำไทม์ไลน์ของจักรวาล Monsterverse อะครับ คือมันเยอะไปหมดเลยมีการวางปีนั้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมจะไล่ไทม์ไลน์เล็กๆ น้อยๆของ Monsterverse นะครับ Monsterverse เนี่ยบอกว่าเกิดเหตุการณ์ USS Lawton ไอ้ที่เจอเรือแล้วโดนเขี้ยวประหลาดโจมตี แล้วเหลือไอ้จอห์นกูดแมนคนเดียวนั่นแหละครับ ปี 1943 โมนาร์กเองก่อตั้งปี 1946 การต่อสู้กันของไคจูครั้งแรกก็คือก็อดซิลล่าสู้กับชิโนมุระเนี่ยปี 1946 ถึงปี 1950 ก่อนที่จะรับรู้เรื่องการมีอยู่ของก็อดซิลล่าจริงๆเนี่ยในปี 2014 ฉะนั้นประวัติของก็อดซิลล่าประมาณนี้ ซึ่งถ้าเอาไปเทียบกับไทม์ไลน์ของ Pacific Rim เนี่ย มันค่อนข้างขัดแย้งครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นครับ เรื่องของสัตว์ยักษ์ในเรื่องก็อตซิลล่าถูกรัฐบาลแล้วก็โมนาคปิดเป็นความลับมาโดยตลอด จะรู้ก็เป็นตะกอนแบบ เอ๊ะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แผ่นดินไหวนี่มันคืออะไรกันแน่ ทำไมมีซากวัตถุโบราณเป็นแบบนี้ โลกไม่ได้รับรู้การมีอยู่ของไอ้พวกสัตว์ยักษ์เหล่านี้ครับ จนกระทั่งปี 2014 ที่ก็อตซิลล่ากับมุโตฟัดกันจนบ้านเมืองถล่มทลายที่เราได้ดูหนังก็อตซิลล่าภาคแรกนั่นแหละ ในขณะที่ประวัติศาสตร์ของ Pacific Rim เนี่ยวางเอาไว้ชัดเจนครับว่า First Attack K-Day วันแรกที่คำว่าไคจูถูกบัญญัติขึ้นมาเนี่ย มันคือวันที่ 10 สิงหาคมปี 2013 ครับ จริงๆก็ใกล้มากนะ จริงๆก็ใกล้มาก แต่มันไม่ตรงกันพอดี K-Day เนี่ยบอกว่า 2013 สิงหาคม 2013 ไคจูตัวแรกถล่มโลก แล้วก็มีคนตายไปเป็นหมื่นเลย หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ไคจูโผล่ขึ้นเรื่อยๆ ทั่วโลก แล้วก็เกิด Jaeger Program ขึ้น ปีที่พี่น้องแบ็กเกตตายเนี่ยคือปี 2017 นะครับไทม์ไลน์มันเหลื่อมๆกันแบบนี้ครับ ในเมื่อไทม์ไลน์มันเหลื่อมๆกันแบบนี้เนี่ย ถ้าจะมารวมกัน มันก็ต้องลืมอันใดอันหนึ่งไปก่อน มันผูกไม่ได้เลยฮะ อย่างนี้มันจะผูกยากมากเลย โดยเฉพาะการที่ Pacific Rim เล่นใหญ่เอาไว้อะว่า Jaeger Project คือโปรเจกต์ที่คนทั้งโลกรับรู้ Jaeger เป็นเหมือนร็อกสตาร์มันพอเรื่องข้อเท็จจริงอันนี้มันไม่สัมพันธ์กันเนี่ยก็อตซิลล่ามันไม่ได้เล่าแต่เรื่องในอดีตนะครับก็อตซิลล่าก็เล่าในเรื่องปัจจุบันเหมือนกันฉะนั้นตรงเนี้ยความสัมพันธ์ตรงเนี้ยหน่วยงานของทั้งสองคือโลกทั้งสองใบมันมีความต่างกันมากจนเกินไปนะครับดังนั้นถ้าจะดันแบบหนังบีเนี่ยดันได้ยังไงก็ดันได้ฮะเลอะเทอะกูก็ใส่เข้าไปอ่ะแต่ถ้าจะเอาให้สมเหตุสมผลน่ะมันใส่ยากมากครับแล้ววันนั้นคือทั้งสองเรื่องมีไทม์ไลน์เยอะและชัดเจนมากนะครับเขาเรียกว่าไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์อะแล้วจักรวาล MonsterVerse อะไม่มี Doctor Strange <laughs> ไม่มี Doctor Strange ที่จะบอกว่า อ๋อ แยงเกอร์ก็มาจากอีก universe ไง ไม่มีฮะ มันไม่มีแบบนั้นให้ใช้ มันต้องอยู่ในโลกใบเดียวกันน่ะ เออ มันจะใช้ มันจะทำงานกัน มันต้องลบประวัติศาสตร์ของใครคนใดคนหนึ่งออกครับ ซึ่งจะบอกว่า เฮ้ย งั้นก็ลบของ Pacific Rim ละกัน มันเป็น New History อ่ะ มันไม่ใช่ โอ้แต่ของ Pacific Rim ก็วางไว้เก๋มากนะ การที่บอกว่าแยงเกอร์เป็นเหมือน rock star ทุกคนเชิดชู แล้ววันหนึ่งก็ โอ้โห สามารถต่อสู้เรื่องไคจูกลายเป็นเรื่องตลกไปเลย เพราะว่าแยงเกอร์สู้ได้เยอะมาก แล้วไหนจะเหตุการณ์ใน Uprising อีกแบบเนี้ย มันก็ไม่สอดคล้อง คือถ้ามันอยู่ในจักรวาลเดียวกัน คนจะตั้งคำถามทันทีครับว่า แล้วปี 2014 อ่ะ แม่งฟัดกันแทบตายแยงเกอร์หายไปไหนหมดวะ มันก็ ตอน King of the Monster เนี่ย มันออกมาทั้งมังกรไอ้พวก Jaeger Project มันไม่มีเหรอ หุ่นมันพังแล้วไง มันไม่ออกมากันสักตัว มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ฮะ แล้วคนดูอ่ะว่าก็ว่านะ ไม่ใช่แค่อันนี้แหละครับ ทั้ง Star Wars ทั้ง Avenger ทุกคนคลั่งไคล้ในรายละเอียดที่สอดคล้องกันครับทุกคนแบบต้องการตรรกะที่มีเหตุผลและสอดคล้องสอดรับกันเป็นอย่างมากอะไรต่อมีอะไรก็ไม่ได้เลยเราจะมาบอกว่า Pacific Rim มันไม่มีนะฮะบอกว่าอ๋อมันไม่รู้หรอกเพราะมันโดนดีดนิ้วแล้วมันหายไป5ปีอย่างเงี้ยมันอ้างด้วยเหตุผลเหล่านี้ไม่ได้นะครับฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยด้วยข้อเท็จจริงพวกนี้เนี่ยผมว่าคนเขียนบทปวดหัวไปลำบากนอกจากไม่ได้ cross over กันด้วยการบอกว่าทั้งสองเรื่องอยู่ในจักรวาลเดียวกันแต่แค่นิมนต์ตัวละครของฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเช่นอยู่ๆก็อดซิลล่าก็นิมนต์โปรเจกต์แยงเกอร์มาปรากฏตัวในนั้น แล้วก็เซตจักรวาลใหม่ของมันว่าเป็นจักรวาลของแยงเกอร์ที่อยู่ใน Godzilla Verse ทำไปหรือในฝั่งของ Pacific Rim เราก็เชิญ Godzilla มาโผล่สักช็อตหนึ่งละกันบอกว่า แต่ไม่เกี่ยวกับอันนู้นนะอันนี้เป็นไทม์ไลน์ของเราต่างหากทำเหมือน DC อาจจะฉลาดกว่า <laughs> อาจจะไปได้ง่ายกว่าแต่ว่าคือถ้าคิดให้สอดคล้องกันได้ทั้งสองจักรวาลแล้วมันรวมกันได้จริงเนี่ยอันนี้จะดีจะประเสริฐฮะแต่ว่าผมว่ายากเกินไปแล้วน่าจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับอันนี้คือเรื่องราวและความเป็นไปได้ของจักรวาลสัตว์ประหลาดนะครับ Monsterverse กับ Pacific Rim ว่ามันด้วยขนาดด้วยไซส์เนี่ยมันสมเหตุสมผลที่จะมาเจอกันแต่ด้วยเหตุผลในหนังเนี่ยประวัติศาสตร์ที่อยู่ในหนังเนี่ยยากต้องเรียกว่ายากเหลือเกินครับที่จะถูกยัดเข้ามาให้หนังทั้งสองชุดหลอมรวมกลายมาเป็นเรื่องเดียวกันได้ครับ เอาผมไปดูตัวอย่าง Godzilla vs Kong ไอตัวที่มันออกมาสั้นๆนั้นนิดนึงก็แล้วกันนะครับอันนี้น่าสนใจดีผมชอบรูปนี้ไอคองหงายท้อง <laughs> เป็นตัวอย่างสั้นนะครับออกมาทางโซเชียลมีเดียนะฮะพวก Twitter อะไรพวกนี้แหละครับคืออันเนี้ยถกเถียงกันมานานแล้วก็แฟน Godzilla เขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากว่าโอ้โห เรื่องนี้มันกลับไปกลับมาครับตอนยังไม่เกิดภาพอะไรขึ้นมาเลยเราบอกว่าโอ้ยก็อตโคตรเสียเปรียบเลยไอ้ก็อตโคตรได้เปรียบเลยคิงคองเสียเปรียบคิงคองแม่งเจ็บมือแค่โดนหนามตำมันก็ไปนั่งร้องไห้ริมบึงกินปลาหมึกแล้วไอ้ก็อตซิลล่ายิง Atomic Breath ได้อีกคองจะไปเอาอะไรสู้พอตัวอย่างออกมาอุ้ยตายแล้วอเมริกาขี้โกงเข้าข้างคิงคองดูสิกระทืบก็อตซิลล่าซะไม่มีชิ้นดีดูมันได้เปรียบมากเอาตอนท้ายแม่งเอาขวานอะไรมาไม่รู้อีกแล้วก็ไม่กลัว Atomic Breath ดูเหมือนว่าคองจะได้เปรียบพอมันเล่นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยตัวอย่างญี่ปุ่นก็เพื่อเอาใจคนญี่ปุ่นแดนอาทิตย์อุทัยเราเป็นฝั่งก็อตซิลล่าก็ฉายให้ดูภาพตอนก็อตซิลล่าตบคิงคองกลับคิงคองก็หงายท้องแต่ตัวอย่างล่าสุดจริงๆที่ปล่อยออกมาทาง Twitter หรือว่า Instagram เนี่ยผมว่าครั้งนี้เป็นการยืนยันครับว่าศึกครั้งนี้มวยรองคือคองครับ ไม่ใช่ก็อตซิลล่าก็อตซิลล่าอาจจะดูเพี้ยนและไม่อยู่กับร่องกับรอยแต่ในตัวอย่างสั้นๆอันเนี้ยมีคลิปเร็วๆที่ตัดไปตัดมา เราเห็นเลยครับว่าคองโดนซัดแล้วไม่ใช่ล้มหงายท้องอย่างเดียวนะครับแม่งหลับไปเลยครับ สลบไปเลยนะครับสลบไปเลยยิ่งไปกว่านั้นฉากเรือฉากนี้เนี่ยไม่รู้มันต่อยกันยังไงกันล่ะครับแต่ลงเอยด้วยการโดนกดน้ำครับ <laughs> ชัดเจนนะครับว่าไอ้คองงานนี้ไอ้คองเสียเปรียบ งานนี้ไอ้คองเป็นมวยรองเห็นเห็นแต่ในทางกลับกันการฉายให้เราเห็นชัดเจนว่าใครเป็นมวยรองเนี่ยผมว่าครึ่งหนึ่งมันเป็นการบอกกับเรานะครับว่าใครจะชนะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ในมวยสากลนะฮะไม่ใช่ในกีฬาจริงๆนะครับถ้าเราดูกันในหนังเนี่ยตัวที่ดูเก่งกว่ามากๆเนี่ยมักจะแพ้นะครับอันนี้เราพูดกันในพื้นฐานตามผู้กำกับบอกนะครับว่ามันจะต้องจบด้วยการที่มีใครแพ้ชนะนะมีผลไม่มีเสมอนะถ้ามันออกลูกเนี่ยผมว่าสุดท้ายคองก็ชนะอยู่ดีครับคุณอย่าลืมภาพนี้ครับ <laughs> ผมพยายามไปหยุดภาพดูแล้วนะครับว่าขวานสุดท้ายอ่ะมันจามลงไปตรงไหน มันไม่เห็นเนี่ยมันจ้ามากเลยฮะพยายามเร่งพยายามปรับแสงปรับคอนทราสต์เต็มที่แล้วมันไม่เห็นนะฮะเอารอดูแล้วกัน Godzilla vs Kong 25 มีนาคมนะครับ